อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดนะครับว่าทำไมผมกับเพื่อนหลายคนถึงนิยมติดชิวเล็กแบบนี้ไว้ที่รถนะครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับเคยขับรถ CB 300F นะครับรถมีคลัตช์นะครับผมเองก็จะติดชิวเล็กแบบนี้นะครับ และเพื่อนผมอีกหลายคนนะครับก็เคยขับ CB 500X นะครับก็จะนิยมติดชิวเล็กแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ แม้แต่เพื่อนผมที่ขับ ADV 150 เนี่ยก็ติดชิวเล็กเหมือนกัน และข้อดีของชิวเล็กนั้นคืออะไรทำไมพวกผมถึงติดมาฟังกันเลยนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรถหลายคันเนี่ยเขาถึงมีชิวเล็กแบบนี้มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ADV 150 ซึ่งเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ หรือถ้าเราสังเกตเห็นได้ชัดนะครับ รถพวกตระกูล CBR เนี่ยจะมีชิวเล็กๆ ให้ตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ต้องมีชิวเนี่ยก็คือมันเป็นตามหลักที่เขาเรียกว่า aerodynamic นั่นเองนะครับ ซึ่งหลัก aerodynamic เนี่ยมันก็เป็นหลักทางฟิสิกส์ง่ายๆนะครับ เช่นการออกแบบตัวรถเนี่ยอย่างไรนะครับ ให้ต้านลมหรือโดนลมให้น้อยที่สุดนั่นเอง การที่มีชิว กันลมข้างหน้านะครับ ถึงแม้จะเป็นชิวเล็กๆเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะทำให้ลมเนี่ยตัดผ่านเราไปเอาไว้ง่ายนะครับ รถที่ไม่มีชิวเนี่ยเวลาเราขับนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยลมเนี่ยจะปะทะกับร่างกายของเราโดยเฉพาะท่อนบนทำให้เวลาเราขับไปสักพักเนี่ยเราจะเกิดอาการเมื่อยขออภัยครับไม่ใช่เมื่อยนะครับพูดผิดเมื่อยล้าและปวดนะครับลิ้นพันครับขออภัย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมกับเพื่อนหลายคนเนี่ยเคยขับรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับแบบไม่ติดชิลกันลม เพราะฉะนั้นเวลาเราขับไปเนี่ยนะครับความเร็วสูงๆสัก 100 หรือ 120 เนี่ยถ้าขับติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะครับหรือบางคนขับ 150 หรือแม้แต่ขับความเร็วไม่สูงอย่าง 80ถึง100เนี่ยขับไปนานๆเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามีลมปะทะแล้วมันทำให้ร่างกายส่วนบนของเราเนี่ยเมื่อยเพราะเราต้องต้านลมนั่นเองทำให้ตอนหลังเนี่ยนะครับผมกับเพื่อนๆที่ขับทั้งบิ๊กไบค์รถแม่บ้านรถเกียร์ออโต้เนี่ยไปติดชิวเล็กนะครับสาเหตุที่ผมกับเพื่อนๆเนี่ยนิยมติดชิวเล็กนะครับเพราะว่าการติดชิวเล็กเนี่ยมันช่วยในการตัดลมได้ดีนะครับและไม่บังทัศนวิสัยเท่าไหร่ ซึ่งการติดชิวเล็กแบบนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ช่วยอะไรแต่จริงๆเนี่ยถ้าใครหลายคนเคยขับเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันต่างนะครับอย่างถ้าใครติดชิวเล็กๆแบบนี้เนี่ยเวลาขับความเร็ว100เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ยมันนิ่งขึ้นและการขับเนี่ยรู้สึกว่าลมมันต้านน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของชิวเล็กแบบนี้อย่างที่บอกนะครับมันติดและมันไม่บังทัศนวิสัยนะครับ2เรายังรู้สึกว่าเหมือนไม่ติดชิวเวลาขับก็คือเรายังมองทางไปได้ไกลนะครับและไม่เห็นอะไรมาเกะกะสายตาเรานะครับแต่เราจะรู้สึกได้เลยว่าแรงลมที่ปะทะเข้ามาเนี่ยมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และโดยส่วนตัวนะครับผมกับเพื่อนๆที่เป็นสายออกทริปเนี่ยก็นำรถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านนะครับเช่นเวฟ110อย่างตัวผมเองใช้ Yamaha Spark Nano นะครับไปติดชิวแบบนี้เหมือนกันแต่ของผมเนี่ยจะติดชิวแบบเล็กกว่าในรูปนะครับเพราะมันสามารถเอื้อมมือไปเก็บของที่ตะกร้าได้ที่สำคัญเนี่ยถึงแม้จะเป็นรถแม่บ้านที่ใครหลายคนมองว่าการขับ speed ไม่สูงเนี่ยแต่การมีชิวหน้าบังลมเนี่ยจะช่วยให้เราขับรถได้อย่างสนุกยิ่งขึ้นเพราะว่า รถทรงแม่บ้านเนี่ยนะครับมันเป็นแบบเราจะนั่งหลังตรงเลยนะครับและแน่นอนนะครับว่ารถแม่บ้านที่เราขับกันเนี่ยนะครับทรงเนี่ยจะเป็นนั่งหลังตรงนะครับทำให้เราเนี่ยได้รับลมเข้าไปเต็มๆและบางทีเนี่ยสมมุติถ้ามีลมแรงๆมาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ารถมันจะเซได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้ผมกับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยนิยมนำรถแม่บ้านเนี่ยไปติดชิวหน้าแต่เวลาติดชิวหน้าของผมเนี่ยจะติดไม่เกินบริเวณขอบนี้นะครับเพราะอยากให้รู้สึกว่ามีลมอ่อนๆปะทะอยู่และไม่บังสายตานั่นเองซึ่งผมกับเพื่อนๆนะครับได้คุยกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถที่ใช้รถแม่บ้านแบบเกียร์ออโต้นะครับรถCB 500 CB 300 ADV 150นะครับหรือตัวผมเองเนี่ยที่ขับ Spark Nano 150แล้วเอาไปติดชิวหน้าเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ามันขับได้อย่าง ง่ายและสนุกและเมื่อยน้อยลงโดยเฉพาะเวลาเราขับตรงบริเวณทางไฮเวย์นะครับที่ถ้าเราใช้ความเร็ว100ขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่ติดชิวเนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะครับว่าเวลาเราขับรถแม่บ้านเนี่ยลมมันจะตีและรถมันจะเซๆนะครับเวลาลมแรงๆมาแต่พอเราติดชิวแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ารถมันนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับเวลาเราเอารถแม่บ้านไปติดชิวหน้าเนี่ยมันจะดูเท่นะครับดูคลาสสิกยิ่งถ้าใครหลายคนเนี่ยนำรถแม่บ้านไปติดชิวหน้านะครับและติดกล่องหลังแบบผมเนี่ยเอาตรงๆเนี่ยมันจะเหมือนเป็นรถทัวริงเวอร์ชันคลาสสิกเลยนะครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างนะครับกับการติดชิวหน้าแต่สำหรับผมกับเพื่อนๆที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างยาวนานเนี่ยบอกได้เลยว่าติดชิวหน้าเนี่ยติดชิวเล็กๆก็ได้นะครับมันจะช่วยให้การขับขี่ของคุณเนี่ยสนุกขึ้นและไม่เมื่อยขึ้นนั่นเองนะครับ